ครับสวัสดีก่อนไหม อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับอ่ากลุ่มของเรานะครับ นะครับ กลุ่มบ้านโคกเจริญนะครับกลุ่มบ้านโคกเจริญนะครับ วันนี้ได้อบรมมาวันที่ก็วันที่สามครับ วันที่สามนะครับ ก็ ครับวันนี้วันที่สามนะครับ
ออกแบบพื้นที่
ออกแบบพื้นที่นะครับ วันนี้ออกแบบพื้นที่
เป็นโคกหนองนาโมเดล
ออกแบบพื้นที่แปลงสาธิตนะครับ ที่เราจะเอาไปปฏิบัติในชุมชนของเรานะครับ โคกหนองนาของนะครับบ้านบ้านโคกเจริญของเรานะครับ ได้ ได้รูปแบบมานะครับ ที่อบรมมาสามสี่วันนี้นะครับ ก็ไปเป็นแปลงสาธิตนะครับ โคกหนองนานะครับ ในเนื้อที่จำนวนหนึ่งไร่นะครับเนื้อที่จำนวนหนึ่งไร่ตามที่แปลนทำมาไว้นะครับ จะมีนะครับจะมีสระนะครับหนึ่งลูกนะครับ เป็นเริ่มต้นกับสระ และจะมีทางนะครับ มีทางเข้านะครับ เข้าไปหาพื้นที่ของเรานะครับ
เดินเข้าไป
เดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไป เราก็จะมีบ้านก่อนนะครับหนึ่งหลังนะครับปลูกบ้านไว้ก่อนนะครับ หนึ่งหลัง แล้วก็จะมาขุดสระนะครับขุดสระในแปลงของเรานะครับขุดขุดสระลูกหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนะครับเจ็ดแปดร้อยประมาณแปดร้อยคิวนะครับ ต่อสระจำนวนหนึ่งไร่ของเรานะครับ เราก็จะมีแปลงข้าวหนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ที่พักน้ำนะครับเขาเรียกว่า หนองครกหนองครกนะครับเป็นหนองหนองเล็กๆนะครับ เพื่อพักน้ำไว้นะครับ ให้มีความชุ่มชื่นนะครับ เพื่อมีความชุ่มชื่นในการพักน้ำนะครับ แล้วเราก็จะปลูกบัวนะครับปลูกบัว ในในแปลงพักน้ำนะครับหรือเรียกว่าหนองครกนะครับหนองครกของเรานะครับ เล็กๆแล้วก็แปลงข้าวของเรานะครับ จะใช้นะครับ วัชพืชนะครับ แล้วก็ใช้นะครับ แปลงนาของเรานะครับ ถ้าเราทำนาแล้วได้ไม่เยอะเราจะปลูกนะครับปลูกผักผักแว่นนะครับ หรือผักบุ้ง ครับและผักตะเกียบนะครับ ที่เราสามารถจำหน่ายได้ในชุมชนของเรานะครับ ผักปลอดสารนะครับนี่คือคือเราสาธิตแปลงของเรานะครับ ถ้าจะทำนานะครับ แล้วก็ทำพอกินได้ครับ ส่วนหนึ่งนะครับ คือแปลงนาของเรานะครับ เราก็มีอยู่หลายส่วนนะครับ ก็มีนะครับ ส่วนปศุสัตว์ของเรานะครับ เราก็มีการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงวัวสักตัวนะครับ เพื่อมาทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยชีวภาพ ในกลุ่มในชุมชนของเรานะครับ เพื่อเราไม่ต้องใช้สารเคมี นะครับ เราเอาตัวนี้มาใช้ ในการสาธิตแปลงของเรานะครับ เพื่อเราจะได้นำนะครับ หลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบนะครับ ที่ได้ดำเนินการแล้วก็ได้ นะครับ ให้ชุมชนให้ทีมงานของเรานะครับ ได้มีบทบาทได้มาเป็นแกนนำเพื่อจะนำความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับชุมชนของเรานะครับ เพื่อความยั่งยืนแล้วก็ นะครับอยู่เย็นเป็นสุขท่านผู้ชมของเรานะครับปลอดจากสารเคมีจากสารพิษนะครับนี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ที่ที่ปรัชญานะที่ปรัชญาของพระเจ้าแผ่นดินของเราได้ ไว้ให้เรานะครับนี่คือคือ หลักการในการปฏิบัตินะครับ อดีตแต่ก่อนพูดนะครับนิดหนึ่งนะครับแต่ก่อนสมัยคุณพ่อคุณแม่เราประมาณสามสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับ กบเขียดในนาในหนอง
ได้ได้ครับคัด นะครับคัดก่อน